หนึ่งเคล็ดลับในการเลือกซื้อเตาแก๊ส สวัสดีค่ะ สมใจค่ะ จากเพจสมใจแก๊ส คนที่เข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นส่งเข้ามาทักทายกันค่ะ คนที่เข้ามาดูย้อนหลังยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ จากเพจสมใจแก๊สนะคะหนึ่งเคล็ดลับนะคะในการเลือกซื้อเตาแก๊สนะคะก่อนอื่นเช็คภาพเช็คเสียงกันก่อน คนที่เข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นส่งเข้ามาทักทายกันค่ะ คนที่เข้ามาดูย้อนหลัง ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เพจสมใจหน่อยนะ สมใจแก๊ส วันนี้สมใจมาหลายเรื่องหนึ่งเคล็ดลับในการเลือกซื้อเตาแก๊สค่ะเพื่อนๆ รอสมใจแป๊บนึงนะ สมใจแชร์ให้กับตัวเองก่อน นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย ภาพชัดเสียงชัดไหม แป๊บหนึ่งนะ โอเค ภาพชัดแล้ว เราก็กดแชร์ให้ตัวเองนะคะ แล้วเราก็พร้อม เราก็ลุยกันเลยไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะหนึ่งเคล็ดลับในการเลือกซื้อเตาแก๊สนะคะ ก็คือที่ร้านสมใจเนี่ยมีขายนะคะ แล้วก็รับซ่อมเตาแก๊ส เราเนี่ยที่ร้านเรารับซ่อมเตาแก๊สในการรับซ่อมเตาแก๊สเนี่ยทำให้เราเห็นถึงปัญหาต่างๆนะคะทำให้เรารู้ว่าหนึ่งเคล็ดลับนั่นคืออะไรหนึ่งเคล็ดลับในการเลือกซื้อเตาแก๊สเวลาเราเข้าไปซื้อเตาแก๊สร้านค้าหรือว่าตามห้างหรือตามที่ไหนก็แล้วแต่เราควรที่จะถามแม่ค้านะคะว่าเออเตาแก๊สตัวเนี้ย มีอะไหล่เสียแบบว่าถ้าอะไหล่เสียเตาแก๊สเสียมีอะไหล่ซ่อมมีเปลี่ยนไหมนะคะใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นนะคะเราจะได้รู้จักกันค่ะก็คือที่ร้านเจ๊เนี่ยรับซ่อมเตาแก๊สนะคะเราเห็นถึงปัญหาเวลาเตาแก๊สเสียเนี่ยลูกค้าเอาเตาแก๊สมาให้เราซ่อมถ้าเกิดอะไหล่มีมันก็จะเปลี่ยนได้ซ่อมได้อย่างบางคนเนี่ยซื้อเตาแก๊สมาในราคาที่ถูกเตาก็ดูยังใหม่อยู่ยังก็น่าจะซ่อมได้แต่ไม่มีอะไหล่ซ่อมซึ่งทำให้น่าเสียดายทำให้เขาจะต้องกลับไปซื้อตัวใหม่นะคะทั้งๆที่มันก็มีอะไหล่ซ่อมได้แค่บางตัวบางชิ้นนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ทุกชิ้นที่จะมีอะไหล่เปลี่ยนก็หมายความว่าเวลาเราซื้อเตาแก๊สเนี่ยเราควรที่จะถามร้านค้าถามแม่ค้านะคะเตาแก๊สตัวนี้เวลาเสียมีอะไหล่เปลี่ยนไหมหรือถ้ามีเปลี่ยนเนี่ยเขาเปลี่ยนจากไหนเปลี่ยนทางร้านเลยหรือว่าต้องส่งเคลมเข้าบริษัทนะคะเราจะได้รู้ว่าถ้าเกิดภาระหมายถึงว่าตอนหลังเมื่อว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ย เราจะทำอย่างไรดีนะคะเตาแก๊สเมื่อเราใช้ไปสักระยะหนึ่งปัญหาก็จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเสียจะชำรุดเราก็ต้องส่งที่ร้านซ่อมแต่ว่าแต่ละร้านเนี่ยการซ่อมเนี่ยก็คือจะต้องมีอะไหล่เปลี่ยนถ้ามีอะไหล่เปลี่ยนเราก็จะได้ประหยัดตังค์นะคะอ๋อน้องโบ๊ทเข้ามาสวัสดีค่ะเข้ามาแวะทักทายกัน ก็คือเตาแก๊สเวลาเราซื้อเนี่ยถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนมันก็จะได้ประหยัดตังเราไม่ต้องไปซื้อเตาตัวใหม่นะคะมีอะไรเปลี่ยนบางชิ้นบางอย่างเราก็ได้ประหยัดตังเราเพราะเวลาเราไปซื้อมาเนี่ยมันก็ต้องซื้อมายกยกชุดแต่ถ้าเราเปลี่ยนแค่บางชิ้นบางอย่างที่มันเสียนะคะเราก็โอเคจะได้ประหยัดตังเราในยุคที่ต้องประหยัดค่ะแม่ค้าแล้วก็ลูกค้าของเพื่อนๆเราเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยตัวนี้มีเปลี่ยนอ่าแล้วถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างไรเปลี่ยนที่ร้านค้าหรือว่าร้านค้าส่งเข้าบริษัทหรือว่าพังแล้วทิ้งเพราะว่าเตาแก๊สราคาถูกเนี่ยบางทีอะไหล่ซ่อมไม่คุ้ม ไม่มีเปลี่ยนซื้อใหม่อ้าวถ้างั้นก็เสียตังค์ทำให้เราจะต้องควักตังค์เพิ่มจากดูเหมือนถูกนะซื้อมาในราคาที่ถูกๆแต่ถ้าไม่มีอะไหล่ซ่อม ซื้อมาก็เหมือนแพงค่ะเราถ้าเราเลือกเตานะเราก็ควรเลือกที่แบบมีคุณภาพนะคะมันก็จะมีใบรับประกันมีอะไหล่เปลี่ยนนะคะก็จะดีค่ะประหยัดตังเราและปลอดภัยด้วยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเตาแก๊สเนี่ยเราใช้ในครัวเรือนกันทำกับข้าวกินกันทุกวันนะคะยุคนี้ยุคที่เราต้องประหยัดตังในกระเป๋าเราค่ะเพื่อนๆที่ร้านเรานะขายอยู่ที่ตลาดสดบูรพาบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะใครมีคำถามพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะสมใจจะเข้าไปตอบให้ค่ะจากเพจสมใจแก๊ส line ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หก ห้า แปด ร้านสมใจตั้งขายอยู่ที่ตลาดสดบูรพาบางวัว ใครมีคำถามพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้ค่ะสมใจแก๊สจะเข้าไปตอบให้นะคะอืมใครเข้ามาแล้วบ้างเอ่ยพิมพ์มาคำถามนะพิมพ์เข้ามาทักทายกันค่ะน้องโบ๊ทขอบคุณนะคะแวะเข้ามาทักทายกันตลอดตลอดเลยใครที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ขอบคุณนะคะยินดีที่ได้รู้จักพูดผิดพูดรัวตลอดตลอด <laughs> มือใหม่อยู่แต่ไม่เป็นไรสมใจอยากไลค์ค่ะวินัยเท่านั้นที่สร้างให้เราไปต่อค่ะเพื่อนๆยังไงแล้วพิมพ์เข้ามานะคะใครมีคำถามพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้ค่ะสมใจแก๊สยินดีเข้าไปตอบสมใจแก๊สรู้ทุกเรื่องเรื่องเตาแก๊สค่ะเพื่อนๆวันนี้สมใจแก๊สไปก่อนนะคะใครมีคำถามพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะสมใจแก๊สจะเข้าไปตอบให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ